พี่กระแตสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟ้องมีคณะในใจหรือยังตอนนี้
มีแล้วครับ ก็แอบชอบวิศวะแต่คือยังก็ไม่รู้ว่าจะสาขาอะไรลังเลอยู่
เปลี่ยนหม้อ เดี๋ยวเรามาดูคะแนนแอดของมะเฟืองไหมมาดูคะแนนสูงมาก อย่างที่บอก ประกาศผลดีใจแค่3วัน
ใช่
แต่เข้าไปเรียน จะสวรรค์หรือนรกอยู่ที่การเรียนเนี่ยแหละ
ก็